ไปหาแพงเงินแหม
ไปยังเกาะ
มายืนกึ่งอย่างนี้นี่คือว่าไปแพงเงิน
ไม่ต้องเกึ่งเขาเป็นผู้ชายต้องเกึ่ง
เขาไม่แผ่เงินน่ะ ไปนี่ ลาบอก
ไม่แผ่เงินเหรอ
แม่เขาเข้ามาแล้วแม่เดี๋ยวเขาด่าเรา
ตาคือวิ่งเลยฮะ
เนี่ยไม่มีเกย์แบบตัวเล็กๆไปมันจะเกย์แก่
แต่วันเนี้ยไม่ค่อยมีแบงค์นะมีแต่เหรียญ
บอก
เออ โอ้ยไม่ยังเนาะ อย่าไปจับเกเท่าเลยขอร้องเถอะ
เกเท่าจับเกเท่า
เกเท่า
เกเท่าจับเกเท่านะ
โอ้ยไม่ยังเนาะ โอ้ยมามวนเถอะเนาะ มวนยังเนาะแม่เอ้ย โอ้ย ย่อคอดขาปะเนี่ย ศรีสะเกษเขาฟ้อนทั้งสี่บ่ ใส่เห็นกันนะ <laughs> โอ้ย งามนะก็ งามอยู่มันคุ้มกับโพด มักสุดมีหาง แต่ทรงผมสวยทุกวันแล้วทุกวันเนี้ย ทรงผมไม่ห่วงแล้วสวยทุกวันทรงผม คนก็สวยทุกวันสวยขึ้นทุกวันเลย ฟิวดารามาก แต่ว่าสุดนี่บ่ปานใดวะ ลักขึ้นมาถ่ายผู้เดียวนี่เขาห้ามขึ้นมาถ่ายแล้วนะทุกวันเนี้ยเพราะเขากลัวกล้องเข้ามาแล้ว ก็หลบกล้องเอาเราอยู่ข้างหลัง เราดูหลังฉากตรงเนี้ย เขาก็ลบเอาแล้วก็ซูมเอา แล้วก็เขาค่อยไปข้างเวทีพี่น้อง เมื่อนี่ขึ้นมาส่งทั้งเวทีแล้ว เมื่อกี้ออกไปแพ้เงินแล้วเขามา โอเค
มีแล้วมีแล้ว
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
โอ้ย
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
มาหาวซะเนาะ
ลาขอเว้าเรื่องความฝันหลาจักหน่อยเด้อจ้า
เมื่อนี้ยอดเตยล่าบ่มื้อนี้ ฮะ
แต่กี้
ตีสาม
หลาเป็นเด็กน้อยหน้าเรียนเรือน
ฉากสามฉากสามคือเก่า เขาสร้างให้ขึ้นเตยล่าแล้ว
เฮ็ดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดตามประสาเด็กน้อย
โอเค ดีแล้วแหละพักผ่อนบ้างเถอะ
หลังเลิกเรียนหลาก็ไปหาร้อง
มันวิ่งไปวิ่งมาไง
เพราะว่าช่วงนี้สิใช้เสียงเลยคือได้ฉากสามแต่ว่าฉากสามขึ้นบ่ฮอดมื้ออื่นบ่ฮอดมื้อนี้
เพลงตามตลาด ที่บ่รู้ว่าอนาคตหลาสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง
มื้ออื่นก็บ่ได้ขึ้นแล้วเพราะว่า
หนูก็มีความฝันคือกันกับ
เมื่อไปใส่
เก็บเสียงไงเพราะว่าหนูต้องเข้าห้องอัดวันที่ 11หลัง
หลายหลายคนจ้าอยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำ
อ๋อ
จากวันที่ 11แล้วบอกว่าปล่อยเลย
คณะหนึ่ง และแล้วมื้อ
แต่
แต่ว่าก็ต้องดูงาน
หนึ่ง พ่อโจ
มา
ด้วย
โจรับสมัครนัก
คอนเสิร์ตอยู่ใช่ไหม ไม่
มา
ร้อง
ได้หยุดใช่ไหม
ฟังเทศน์
แม่นจ้ะ
โอเคโอ้ยตกใจ
พ่อโจเลย
แต่ว่าก็ต้อง
เบิร์ด
ถามหนูว่า
เบิ่งงานนำถ้าหลังจากวันที่
อีหล่าร้องลำเป็นบ่
เออ
11นั่นคืออะไรก็สิบ่ได้ขึ้นเตยล่าก็สิ
หนูก็เลยตอบพ่อโจ
โอเค
ได้ขึ้นฉาก
ว่า
โอเค
สามเพราะว่ามันมีงานเข้ามาดิ
บ่เก่งปานใดดอก
บอกเลยเคยเตยล่าไม่ต้องขึ้นดอกไม่ต้องอยู่ก็ได้
แต่หนูก็สู้ เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
ไอ้ช่างมาอยู่ ฉากสามเอา
พ่อโจ
เต็มที่แล้ว
เต็ม
พอ
สามสาม
ที่ให้ฉากสามเลย
หัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาเล่นเวที
คุ้มแล้วเพราะว่าออกคอนเสิร์ตกันหลายเพลงคุ้มแล้ว
หนูกับแม่
เก็บ
เลยไปหา
อะไรล่ะ
เสียงเก็บ
พ่อโจอยู่หลังฮ้าน
อะไรคือบ่เห็นเนาะสัน
เทสเสียงบนเวที
อ่ะ คันไอ้เฮ็ดเขาหักเงินแล้วเฮ็ดจังได๋หั่นเฮาบ่มีงานต่อ
จากมื้อนั้นเป็นต้นมา หลาก็ขอขอบพระคุณ
เฮาไม่ไป
อันอารามีงานกลางวันอา
พ่อแม่ FC
เฮา
ราก็เฮ็ดได้
ทุกคนเลยจ้า
แม่นเฮาบ่ได้ไปถ่ายรายการต่อเนาะ
ที่สู้มานำหลา บ่ว่าหลาสิเจอปัญหาอิหยังก็ตาม
เฮ็ดจั่งใดคัน
คอนเสิร์ตอาราร้องจักเพลง
พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ
ร้องเครื่องเพลง
ร้องเครื่องเพลง
โอ้ย
คอย
เออ
อุ้งอิง
เชียร์คอย
เห็นบ่ล่ะ
ร้องจักเพลงคอนเสิร์ต
สนับสนุนหลาอยู่ตลอด
ร้องสองเทื่อ
คอยอยู่เคียงข้างหลา บ่ว่าหลาสิเป็นจั่งใด
6 7 มัน6 7 พุ่นติ
ขอบคุณหลายหลายจ้า
ขนาดเฮาร้องเครื่องเพลงเฮาเดินทางยังเมื่อยอยู่
ของหลานน่ะ7เพลง6 7เพลง6เพลง เดี๋ยวพ่อโจก็ขึ้นไปร้องอีกก็เป็นเพลงที่7
เมื่อวานเราขึ้นไปร้องเนาะหนึ่งเขาเนาะเสมอว่ามีเนาะ เอาไปสู้ๆสู้ๆได้ไปลอยหน้าเวที สู้ๆบ๊ายบาย ได้ไปรอข้างๆเวที สิบ่ค่อยขึ้นมาดูดอกคันขึ้นมาดูคนสิขึ้นมานำ คันขึ้นมานำมันสิเป็นหลายคนคือเก่า ก็เลยสิบ่ค่อยขึ้นมา โดนๆเที่ยสิแวะขึ้นมานะครับ แวะขึ้นมาเบิ่งแวะขึ้นมาถ่ายเบิ่งอยู่ข้างๆถ้าขึ้นไปเยอะเดี๋ยวมันล้นออก
ภาพจำคือหน้าแม
นอก ไอ้ stage ออ่กฉากไปนะครับ
พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก
อุ้ยสู่สาวสุดเหลือง
ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้
พร้อมมาก
<laughs>
คนผิดหวัง
สาวชุดเหลือง
ได้มีที่พึ่งที่พัก ให้ชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บเงินม.3อยากนำเสียงใจที่มี บอกคำว่าฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้ ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจต้องยืนงง พ่อหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมีเอฟซีนำเขา
25 ล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ หอบฝันมาหลังฮ้าน จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากไว้ในใจท่านด้วยครับ
หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจต้องยืนงง พ่อหัวหน้าวงแล้วเข้า
จะลงแล้วนะ จะลงแล้ว จะลงแล้ว จะเอาลงแล้วตอนเนี้ย
อีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่
พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ